วันนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเปิดงานเทศกาลตรุษจีน China Town Yaowarat ประจำปี 2555 มังกรทองเบิกฟ้ามหาโชคหรือ Bangkok Chinatown Festival 2012 นะครับซึ่งกรุงเทพมหานครร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาประชาคมเขตสัมพันธวงศ์และชาวไทยเชื้อสายจีนจัดขึ้นระหว่างวันที่ 23 ถึง 24 มกราคมเพื่อเฉลิมฉลองและต้อนรับเทศกาลตรุษจีนรวมทั้งส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับและก็เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีที่สื่อให้เห็นความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นของทั้งสองชนชาติ วันนี้ประชาชนไปร่วมงานกันอย่างคับคั่งนะครับติดตามกับคุณมนุชาเจอมูลครับ
งานตรุษจีน Yaowarat 2555 มังกรทองเบิกฟ้ามหาโชคหรือ Bangkok Chinatown Festival 2012 เริ่มต้นการแสดงบนเวทีด้วยชุดรำอวยพรนาฏศิลป์ไทย ต่อด้วยการแสดงจากสาธารณรัฐประชาชนจีน ผู้จัดงานกำหนดศิลปะการแสดงทั้งไทยและจีน เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนแน่นแฟ้นยาวนาน ถัดจากการแสดงบนเวที ซุ้มกิจกรรมของคณะงิ้ว .com ได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมงานจำนวนมาก สาวๆกลุ่มนี้ไม่ใช่นักแสดงงิ้วมืออาชีพ พวกเธอล้วนเป็นนักท่องเที่ยวที่ยินดีให้ช่างแต่งหน้า และสวมชุดตัวละครงิ้วแปลงโฉมพวกเธอในค่ำคืนนี้
เราก็ไม่ได้เป็นงิ้วเนาะอยากจะมีประสบการณ์สักครั้งหนึ่งอะค่ะได้แต่งเป็นนางเอกงิ้ว ไม่เคยดูงิ้วเคยดูแต่ในละครอย่างเงี้ยค่ะพี่ใช่ ชอบดูหนังจีน <laughs> อะไรเงี้ยปีใหม่จีนเห็นนี้แล้วก็อยากลองแต่งดูค่ะ เดี๋ยวนี้เราอัพโหลดลง Facebook ค่ะ
ค่าบริการแต่งหน้าแต่งตัวตัวละครชายรวมถ่ายภาพราคาคนละ 300-400 บาท ตัวละครหญิงราคา 500 บาท แต่การแต่งหน้าแต่งตัวใช้เวลาประมาณ 30 นาที บางคนไม่มีเวลามากพอ ทางคณะงิ้ว .com ก็มีบริการให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปกับนางแบบนายแบบประจำคณะแบบกันเอง โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ยกเว้นถ้าบริการถ่ายภาพพร้อมล้างรูปรอรับทันที ราคาเริ่มต้น 19 บาทถึง 39 บาท ส่วนซุ้มนี้จัดนิทรรศการย้อนรอย Yaowarat เล่าถึงประวัติความเป็นมาของชุมชน Yaowarat และการเปลี่ยนแปลงในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 รวมถึงภาพถ่ายจากภาพวาดสีน้ำมัน ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ที่ยังสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งภายในวัดบวรนิเวศวิหาร นอกจากนี้ยังมีมุมสาธิตการชงชา ซุ้มจำหน่ายอาหารหลากประเภท ซุ้มจำหน่ายสินค้าตามแบบวัฒนธรรมชาวจีนให้เลือกซื้อ ไม่เพียงเท่านี้ หน้าทางเข้างานบริเวณวงเวียนโอเดียน ได้มีการตกแต่งไฟประดับตามมุมต่างๆ ให้ประชาชนได้ถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึก งานตรุษจีน Yaowarat 2555 จะจัดวันพรุ่งนี้อีก1วันตั้งแต่เวลาเที่ยงวันถึงเที่ยงคืน
ค่ำคืนนี้คุณผู้ชมยังมีเวลาให้เข้ามาเที่ยวชมงานอีกประมาณ1ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าถ้ามาไม่ทันวันพรุ่งนี้ยังมีกิจกรรมเด่นรออยู่นั่นก็คือการแข่งขันการเชิดสิงโตบนเสาดอกเหมย ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกของ Yaowarat และเตรียมพัฒนาให้เป็นการแข่งขันระดับประเทศค่ะ การแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไป มนุชาเจอมูลข่าว3มิติรายงาน
ติดตามประเด็นข่าวอื่นที่เกิดขึ้นรอบ